นนท์พร้อมด้วยผู้บริหารผู้จัดแล้วก็เหล่าดารานักแสดงนะคะ ก็ได้เริ่มพิธีด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลพระพรหมแล้วก็ศาลพระภูมิของช่องสามของเรานี่แหละค่ะ ก่อนจะร่วมพิธีครอบครูประจำปีนะคะ ซึ่งมีอาจารย์เผด็จพัฒน์พระประสงค์ นักวิชาการละครและดนตรีชำนาญพิเศษจากกรมศิลปากร เป็นประธานผู้ประกอบพิธีไหว้ครูและครอบครูก็มีคุณ
ค่ะ ประวิตรมาลีนนท์
ประวิตรมาลีนนท์นะคะ
คุณสมรักณรงค์วิชัยนะคะแล้วก็มีผู้จัดมีดาราผู้ประกาศนะคะที่เรียกว่าครอบครูตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะคะเจมส์จิรายุก็มาด้วยนะคะนี่แหละค่ะบอยแล้วก็มาร์กี้ก็มาเหมือนกันนะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยซักถามพูดคุยกันนะคะว่าทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยเป็นยังไงดูหน้าบอยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่ายังเกลียนกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ยังเป็นคู่จิ้นคู่เกลียนเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันนะคะ
วันนี้ก็เหมือนกับมาทำความเคารพแล้วก็คุณครูครูบาอาจารย์ของเราแล้วก็เป็นเสริมความสิริมงคลให้กับเราในการทำงานในปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไร
ค่ะ
ก็ไม่ได้เจอกัน
ก็ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยได้เจอ
เออ ก็เจอเมื่อวานเจอกันเมื่อวานเจอกันที่ช่องก็เออก็ถ่ายรูปกันหน่อย
ค่ะ
ถ่ายรูปสยบข่าวหน่อย
สยบข่าวเหรอฮะ
เออสยบข่าวเกาเหลาอะไรพอเจอกันแล้วก็คุยกันว่าเออเออเออแซวมันมีข่าวอะไรอย่างงี้มันเกิดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอะไรอะไรครับ
ก็มาแซว อะไรครับ
สบายใจได้ครับผม
ค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิม
พอไม่ได้เล่นละครด้วยกันมันก็เลยแบบ
ไม่เล่นละครด้วยกันมันก็อย่างเงี้ยแหละใช่คนทำงานที่เป็นนักแสดงหรือดาราเขาก็จะเข้าใจในมุมนี้อยู่แล้วว่า
ใช่
ต่างคนก็ต่างมีภารกิจต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยใช่